บักไม้รอบนี้ไก บักเอาบักไม้รอบนี้เอากัน เอาสองคนนี่ขึ้นมา สองคนนี่ไม่จิ้มแขวเลย อ่า บางทีมันจับบาพอกู ขึ้นในร้านแด ออกมา ได้จ่ายภาษี นิดหน่อยก็เอาอยู่เสือแขวทั้งห้ามขยับ เวลาเล่น โต๊ะไหน โต๊ะไหนได้แค่นั้นจ่ายภาษี แล้วเงินเขาไว้เมื่อคืนนี่กูบอกว่าเงินออกไปสหรัฐอเมริกาก่อน เพราะว่าสมมตินั้นมันเป็นผู้หญิงสองคน กูนี่ใหญ่สุด เห็นไหม มึงไหนมีปัญหากูเนี่ยเปิดออกมา ฮะ พร้อมลายเส้นกูเด้งขึ้นอัตโนมัติมึงไหนมีปัญหากูเวลาเล่น เมื่อคืนกูเอาเงินออกไปสหรัฐอเมริกาวะ แล้วกูบอกให้มัน เอารถไปขนเอาเงินยังบังผลิตเงินมือนี่เมื่อคืนนี่เห็นไหม กูบอกอยู่ประเทศไทยนะเนี่ย มึงจะไปก็ไป มันบอกว่าว่าไปแล้วแต่มึงเข้าใจไหม ให้มึงเรียนเอาตัวเลขได้อีหลานะ เด้อ ของกู กูของของกูเดียวกัน ของกูโอนไทยเงินสดอยู่ตลอดนะกูบอกไปก่อนนะมึง รับรองว่าเหมือนโลกแท้ มึงจำไว้เวลาเล่นนะ มึงอย่าปึกหลาย